นี่นะครับเราได้มาแล้วนะครับ เก๊กฮวยน้าเน็กนะครับ น้าเน็กเก๊กฮวย เก๊กฮวยร้านขายยาในตำนานนะครับ กั๊กละ25 บาทนะครับ อร่อยชื่นใจครับ อันนี้เป็น น่าจะมาร์ค4แล้วนะครับ เป็นฝาแดง เปิดง่ายแล้วก็ ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ อันนี้ เขาเรียกอะไร เป็นสกรีนลงขวดเลยนะครับ ขวดแก้ว ครับผม สวยงามครับ อร่อยด้วย ฝาสวยมากเลยนะครับ
A few moments later.
รีวิวเปิดฝาขวดเก๊กฮวยนะครับ เปิดง่ายครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับ